สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะพาทุกท่านนะครับ มาชมเหรียญหลวงพ่อแจ้งนะครับ หรือเหรียญหลวงปู่แจ้งนะครับ ท่านเป็นอดีตเจ้าวาดวัดประดู่พระอารามหลวงนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นอุดมมงคลนะครับ รศสองหนึ่งสองนะครับ จัดสร้างในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ เป็นเนื้อกระไหล่ทองนะครับ อธิษฐานปลุกเสกและจัดสร้างโดยพระมหาสุรศักดิ์เจ้าวาดวัดประดู่พระอารามหลวงรูปปัจจุบันนะครับ นี่นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในวัตถุมงคลนะครับ ของพระมหาสุรศักดิ์นะครับ ที่ท่านจัดสร้างเพื่อบูชาครูนั่นเองนะครับ โอเคครับ ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาลงกล้องชมรายละเอียดกันเลยดีกว่าครับ ด้านหน้านะครับก็จะเป็นรูปเหมือนครึ่งองค์นะครับของหลวงปู่แจ้งนะครับ นี่นะครับเขาก็จะมีการต่อโค้ดนะครับที่สังกตินะครับ เห็นไหมครับ นี่นะฮะคมๆชัดๆเลยนะครับ หน้าตาหลวงปู่ก็คมชัดนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะฮะ ตรงนี้นะครับเขาก็จะมีรายละเอียดว่า หลวงพ่อแจ้งนะครับ นี่นะครับ ตัวหนังสือก็คมชัดเลยนะครับ ด้านนี้ก็จะมีคำว่าวัดประดู่นะครับ เห็นไหมครับ นี่เป็นเนื้อกระไหล่ทองนะครับ เนื้อกระไหล่ทองแห้งๆเลยนะครับ เห็นไหมฮะ นี่นะครับ จัดสร้างในปีสามเจ็ดนะครับ นะฮะ ราคาเล่นหากันก็ยังไม่แพงนะครับ หลักร้อยนะ หลักร้อยปลายๆเท่านั้นนะครับ นี่นะครับ หูห่วงนะครับ นี่อ่ะเรามาชมดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นอักขระยันต์แบบนี้เลยนะครับ อ่า เห็นไหมครับ นี่นะฮะ พื้นผิวเหรียญก็จะเรียบตึงนะครับ เนื้อกระไหล่ทองก็แห้งๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีกระไหล่ทองเปิดมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ทำให้เห็นเนื้อในนะฮะ นี่นะ ตรงนี้จะมีคำว่า รอสอสองหนึ่งสองนะครับ นี่นะฮะ ตัวเลขเป็นตัวเลขไทยนะครับ นี่นะครับ เรามาชมดูที่หูเหรียญนะครับ รอยปิ้นก็แบบนี้เลยนะครับ สำหรับเหรียญ ที่อยู่บนมือผมนี้ผ่านการใช้งานมานะครับ นี่นะครับ ก็จะมีคราบเหงื่อนะครับ เห็นไหมครับ อ่า มีคราบเหงื่อติดตามซอกนะครับ นี่นะครับ อ่า สวยงามมากๆเลยนะครับ ถ้าใครมีเหมือนผมนะครับ ก็หยิบขึ้นมาส่องพร้อมกันได้เลยนะครับ ว่ารายละเอียดเหมือนกันไหมนะครับ ส่วนถ้าผมให้ข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ นี่นะครับ เรามาชมดูขอบนะฮะ ขอบก็จะเป็นขอบตัดนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะขอบตัดนะครับ ชมดูอีกด้านหนึ่งนะครับ สำหรับหลวงปู่แจ้งนะครับ ท่านเป็นอดีตเจ้าวาดวัดประดู่พระอารามหลวงรูปที่สี่นะครับ สมัยรัชกาลที่ห้านะครับ ท่านเก่งเรื่องรักษาโรคแล้วก็น้ำมนต์วิเศษนะครับผม นี่นะครับ นี่นะฮะ สวยงามมากๆเลยนะครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ คลิปใหม่ๆของผมนะครับ ว่าจะเอาอะไรมาให้พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมนะครับ นี่นะฮะ สวยงามจริงๆนะฮะ ถือว่าหายากในระดับหนึ่งนะครับ สำหรับเหรียญหลวงพ่อแจ้งวัดประดู่พระรามหลวงนะครับผม นี่นะฮะ สำหรับเนื้อกระไหลทองก็พบเจอได้ไม่บ่อยนักนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ สายตรงเขาก็จะเก็บอย่างเดียวเลยนะครับผมสำหรับวัตถุมงคลนะฮะ ปีลึกๆนะครับของพระมหาสุรศักดิ์วัดประดู่พระอารามหลวงนะครับ จากข้อมูลที่ผมได้มานะฮะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ นี่นะฮะ สวยงามมากๆเลยนะฮะ